ฝรั่งคิดอย่างไรกับค่าสินสอดของสาวไทย มาฟังกันนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุ้งอยู่ที่ห้างนะคะ มานั่งพักนะคะ พอดีซื้อของไปฝาก ที่ บ้านที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ เลยมานั่งพักตรงนี้ แล้วก็ รอแฟนมารับด้วยเนาะ เลย ถือโอกาสอัดคลิปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง ฝรั่งคิดอย่างไรกับค่าสินสอด ของ คนไทยนะคะ เขาคิดอย่างไรกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาเล่าให้ฟังเนาะ แน่นอนค่ะ คือ จะบอกเลยว่าฝรั่งเขาจะไม่รู้จักธรรมเนียมนี้เลยนะคะ เขา เป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับเขานะคะ ที่แต่งงาน แล้วก็ต้องเอาเงินให้กับพ่อแม่ฝ่ายหญิงนะคะ คือครั้งแรกที่กุ้งพูดกับอดีตสามีคนแรกเนาะเกี่ยวกับ ค่าสินสอดตรงนี้นะคะ เขาตกใจนะคะ เขาไม่รู้ว่า คือทำไมต้องจ่าย เพราะว่า อดีตสามีคนแรกเขาจะพูดประมาณว่าที่เยอรมันเนี่ย เวลาเขาแต่งงาน ฝ่ายชายไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินให้กับฝ่าย พ่อแม่ของฝ่ายหญิงนะคะ คือเวลาเขาแต่งเนี่ย ฝ่ายชายจะจัด งานแต่งงาน แล้วเขาต้องจ่ายทุกอย่าง ค่าของ ในงานแต่งนั้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบาทหลวง หรือค่าจัดงานปาร์ตี้ต่างๆ ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดฝ่ายชายจะเป็นคนจ่ายนะคะ แล้วเขาก็ จะ ไม่ได้ เอาเงินหรือไม่ได้ซื้อทองหรืออะไรให้กับฝ่ายหญิงนะ คือเขาจะซื้อเป็นของขวัญซะมากกว่าของขวัญ คือซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นของขวัญแต่งงาน สำหรับฝ่ายหญิงแทนนะคะ อย่างเพื่อนอดีตสามีของกุ้งนะ เขาซื้อรถ1คันให้กับ ว่าที่ภรรยาของเขานะคะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้กับ ฝ่ายหญิงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ฝ่ายชายเลยเนาะ กุ้งก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างที่สามารถเป็นของขวัญแต่งงานให้กับฝ่ายหญิงได้นะคะ แต่เท่าที่รู้คือ เพื่อนของอดีตสามีเขาซื้อรถ1คันให้กับ ภรรยาของเขานะคะ เนาะ มีนะบางคนที่แบบเขารวยมากๆเขาแต่งงานกับคนไทยนะคะเป็นผู้หญิงไทยอะไรเงี้ยเขาซื้อบ้านให้กับผู้หญิงในราคาประมาณล้านกว่าประมาณนี้นะคะเป็นของขวัญวันแต่งงานนะคะ ฝรั่งเวลาเขาจัดงานแต่งงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะจัดในโบสถ์นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะ นับถือศาสนาคริสต์ ก็เหมือนกับประเทศไทยเราแล้วแหละค่ะส่วนใหญ่แล้วจะนับถือศาสนาพุทธเนาะ ค่ะ เวลาเขาแต่งงานในโบสถ์แน่นอนค่ะเขาก็ต้องเช่าสถานที่ แล้วก็เหมือน จะบอกว่าเช่าเหรอมันก็ไม่แน่ มันไม่รู้ว่าใช้คำนี้ได้หรือเปล่านะก็คือต้องจ่ายเงินให้กับบาทหลวงด้วยนะคะในการที่เขา มากล่าวมาอวยพร อะไรประมาณนี้เนาะในงานนะเนาะ เท่าที่กุ้งเคยไป งานแต่งของหลานชายของอดีตสามีนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วมีการแบบว่าปล่อยลูกโป่งกันเหมือนถือลูกโป่งคนละอันแล้วก็ปล่อยลูกโป่งขึ้นบนฟ้าด้วยนะกุ้งก็ไม่รู้ว่า เขาทำทำไมนะคะ หลังจากที่ออกมาจากโบสถ์แล้วเนาะแล้วก็ไปต่อที่เหมือนเป็นงาน ปาร์ตี้ใช่ไหมปาร์ตี้งานแต่งงานนะคะก็เข้าเขาก็ ไปจัดงานไปมีการดื่มไวน์มีอาหารคล้ายๆกับโต๊ะจีนเลยนะคะที่กุ้งไปเนาะแล้วก็ประเพณีบ้านเขานะคนในงานแต่งของเขาเนี่ยก็จะมีแต่คนที่เขารู้จักฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเท่านั้นเขาจะไม่มีการมาแจกซองเชิญ ทั้งหมู่บ้านเหมือนบ้านเรานะคะไม่มีนะคะ และแขกที่มาร่วมในงานเนี่ยก็ จะมีของขวัญมาฝากนะคะ ของขวัญ มาให้กับคู่บ่าวสาวเนาะบางคนก็จะเอาแบบว่าเป็น ของที่ระลึก อะไรประมาณนี้นะคะมาให้เนาะ อาจจะเป็นหม้อเป็นกระทะเป็นอะไรก็มีนะคะที่เขาเอามาให้เนาะ โอเคอันนี้คือกุ้งเล่าแค่คร่าวๆให้ฟังนะคะว่าที่ ต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาแต่งงานเขาจัดงานยังไงนะคะ อ๋อและอีกอย่างนะคะที่ต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาแต่งงานนะคะแล้วเขาแต่งงานแล้วเขาจะจดทะเบียนด้วยเลยนะคะไม่เหมือนที่บ้านเราเนาะ บางทีจัดงานแต่งงานนะแต่ว่าไม่จดทะเบียนด้วยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่ที่ต่างประเทศที่เมืองนอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คือเขาจะจดทะเบียนด้วยเลยเนาะ นั่นคือการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบนะคะ โอเคค่ะวกกลับมาที่ ฝรั่งเขาคิดยังไงกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเนาะเกี่ยวกับค่าสินสอดของคนไทยนะคะ แน่นอนค่ะฝรั่งอย่างที่กุ้งบอกแหละฝรั่งเขารับไม่ได้เขาคิด ว่า เหมือนกับเป็นการซื้อผู้หญิงมาจากพ่อแม่อะไรประมาณนี้นะคะ เขาบางคนเขารับไม่ได้คือ ขอเลิกเลยก็มีนะ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่บางคนเขาก็เหมือนยอมให้แต่ให้ได้ไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บางคนเขาก็ กล้าที่จะให้ฝ่ายหญิง บางคนได้ถึง 500,000 เอ่ยล้านเลยนะ เท่าที่คนที่กุ้งรู้จักนะคะ ที่เขาแต่งงานมาเนี่ยคือได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วบางคนก็เหมือนไม่รู้เขาคุยยังไงกับแฟนฝรั่งได้เนาะ เขา บอกว่าเขาไม่เอาเงินแต่ขอให้เขาอะ ซื้อที่ดินให้ได้ไหมเป็นของขวัญ วันแต่งงาน หรือบางคนขอเป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ เป็นของขวัญวันแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูแฟนเราด้วยนะว่าแฟนเราอะจ่ายให้ได้ไหม เพราะว่าแฟนบางคนอะอย่างว่าแหละการทำงานเขาเงินเดือนเขาไม่ได้เยอะนะคะ เขาไม่มีเงินที่จะมาทุ่มเทให้กับเราขนาดนั้นเนาะ เราก็ต้องมาดูด้วยว่า แฟนทำงานอะไร มีเงินมากน้อยแค่ไหน เขาสามารถจ่ายให้เราได้ไหมนะคะ เนาะ ถ้าเราเห็นว่าแฟนก็ ไม่มีบ้าน ไม่มี คือไม่มีสมบัติอะไรเป็นของตัวเอง แล้วเราไปขอบ้านหนึ่งหลังอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะตอบกลับมาได้นะว่า ขนาดฉันยังไม่มีเลย อะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ และตอนที่กุ้ง คุยกับ อดีตสามีนะคะ คือกุ้งได้ค่าสินสอดจากอดีตสามีคนแรกกับคนที่สอง คือคนละ 10,000 ยูโรนะ ตอนที่กุ้งคุยกับเขาครั้งแรกแน่นอนล่ะค่ะ เขารับไม่ได้หรอก เขางง เขาเหมือนต่อต้านเลยนะว่า เหมือนว่าจะไม่ยอมแต่ง แล้วเราก็เลยอ้างอิงว่า งั้นคุณก็ลอง เข้าไปดูใน Google สิว่าการแต่งงานตามประเพณีไทยมันเป็นยังไง เขาก็เข้าไปนะคะ เขาเข้าไปใน Google ปรากฏว่าเจอนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกระทู้ที่เขาเปิดมานานมากแล้วนะคะ น่าจะหลายปีแล้ว แล้วฝรั่งคนนั้นเขาก็พูดประมาณว่า ฉันไปแต่งงานกับคนไทย ด้วยเงิน 100,000 บาทนะคะ เนาะ ด้วยความที่ กุ้งขอเขาไปเยอะนะคะ แล้วแฟนเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยเห็นไหมคนอื่นเขาก็ยังแต่งแค่แสนเดียวเธออะจะให้ฉันแต่งอะไรตั้งหลายแสนอะไรเงี้ย ตีเป็นเงินไทยมันก็ได้หลายแสนนะ เงิน 10,000 ยูโรนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเงิน ตอนนั้นขึ้นลงมากแค่ไหนด้วยเนาะ ขึ้นอยู่กับเรทเงินด้วยนะคะ นั่นแหละเนาะ แล้วกุ้งก็เลยบอกว่าก็ดูสิว่ามันอะ ตั้งกระทู้มานานแค่ไหนแล้ว แล้วสรุปแล้วเขาก็ไปดูมันก็ตั้งมาตั้ง 4-5 ปีแล้ว แล้วนี้เขาก็เลย ยอมที่จะให้กุ้ง 10,000 ยูโรเนาะ <laughs> ก็ถือว่าดีค่ะ ถือว่าดี ตอนที่ อดีตสามีคนแรก ตอนที่เขา ไปแต่งกุ้งนะ ช่วงนั้นรู้สึกว่าเงินขึ้นเยอะมาก 43 บาทกว่าเลยนะ 1 ยูโรต่อ 43 บาท กว่าเลยนะคะ แต่พออดีตสามีคนที่2ไปแต่งนะ ตอนนั้นเงินมันลงมากเลย มันก็ไม่ถือว่าลงมากหรอกค่ะ ก็ลงนะ ก็ 38 บาทกว่านะคะ เนาะ ก็สรุปแล้ว 10,000 ก็ได้ 300,000 กว่าบาทนะคะ เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือกุ้งจะใช้วิธี เดียวกันกับอดีตสามีคนแรกกับคนที่2เนี่ย กุ้งจะใช้ วิธีเดียวกันเลยนะ เวลาที่จะคุยเรื่องค่าสินสอดนะคะ แต่ ไม่ใช่ว่ากุ้งจะแต่งงานไปเรื่อยๆแล้วก็หวังค่าสินสอดอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวกุ้งหัวโบราณด้วย กุ้งก็เลยคิดว่าอยากจะให้พวกเขา ภูมิใจในตัวเรา เราไม่ได้แบบว่าไปอยู่กับใครฟรีๆนะอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว แฟนกุ้งใกล้มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ